สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน Roblox map ที่เราจะต้องหาตังค์เพื่อที่จะไปซื้อเกม จี ที เอ หก นั่นเอง แต่ว่าก็เรียนเรายังไม่มีตังค์เลยอะแต่ว่าการเรียนเราก็ดี เราไปให้พี่ชายของเราซื้อให้ดีกว่า เออนี่ไงพี่ชายของเรา พี่ชายครับ เออการเรียนของผมก็ดีนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันเปิดตัวของเกม จี ที เอ หก ซื้อให้ผมหน่อยได้ไหมอะเออแล้วทำไมฉันจะต้องซื้อให้นายด้วยล่ะทำไมนายไม่ซื้อเอง เออเพิ่นว่าผมยังอายุน้อยอยู่เลยอ่ะไม่สามารถซื้อได้อะซื้อให้ผมได้ไหมเอ่ยอืมไหนเขาดูตังค์หน่อยสิอ่ะนี่ผมมีตังค์อยู่หนึ่งเหรียญโอ้โหหนึ่งเหรียญเองเหรอเนี่ยแต่ว่าฉันต้องการเงินเยอะกว่านี้นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเก็บตังค์ในห้องให้ละกันนะครับอ่า ไปเก็บตังค์ในห้องนี่ไงนี่ไงโอ้ยตังค์นี่เลยเก็บอะจืบเปิดประตูห้องน้ำล่ะห้องน้ำก็มีนะครับนี่เก็บเก็บเก็บแล้วก็เก็บโอเค อ่า เอ๊ะพี่ชายครับตอนนี้ผมได้ตังค์มาแล้วอ่ะไหนดูหน่อยสิ นี่เลยครับ ห้าเหรียญโอ้ โห เออเออยังไม่พออีกเหรอถ้างั้นเดี๋ยวไปเก็บในบ้านให้อีกก็ได้ถ้ายังไม่พอโอเค เราต้องไปเก็บเพิ่มนะครับนี่ไงเออแม่ครับเงินใครเนี่ยเอ้ยเงินแม่เองลูกผมขอนะครับอ๋อเอาไปเอาไปทำอะไรล่ะผมจะเอาไปซื้อหนังสือแล้วก็ไปซื้อขนมกินอ๋อโอเค อะจืบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออนี่แล้วก็อีกตรงนี้เอ๊ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งแบงค์อยู่ไหนเอ่ยอยู่ข้างนอกนี่เองโอเคแฮ่ ได้ตังค์มาแล้ว อ่าเออพี่ชายครับผมได้มาแล้วอ่ะสำหรับเงินที่จะเอาไปซื้อเกมไหนดูหน่อย นี่เลยครับ สิบเหรียญโอ้โห มันก็ยังคงไม่พอนะนายจะต้องไปหาเพิ่มมาอีกเออเออหาเพิ่มอีกเหรองั้นเดี๋ยวผมไปทุบกระปุกออมสินก็ได้ อ่านี่ไงขอทุบกระปุกเลยละกันว้าวมาแล้วมาแล้วเก็บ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 โอ้ยเพียบเลยนะครับนี่แน่นี่แน่โอเค อ่าพอหรือยังนะโอเคครับผมได้เงินมาแล้วไหนนี่เลยครับ อืมสิบแปดเหรียญโอ้โห มันก็ยังไม่พอหรอกนะไอ้น้องชายเออยังไม่พออีกเหรองั้นไปขอแม่ก็ได้เอ้ยยังไม่พออีกเหรอเนี่ยเฮ้แต่ว่าแม่จะว่าเราปะเนี่ยเราจะไปซื้อเกมโกหกแม่ก็ได้ เออแม่ครับว่าไงลูกชาย ผมขอเงินหน่อยได้ไหมครับอืมทำไมล่ะแล้วจะเอาไปทำอะไรเอาเท่าไหร่ ผมจะเอาไปซื้อหนังสือที่โรงเรียนครับเอาแค่สิบเหรียญก็พอ โอเคโอเค อ่ะเอาไปซื้อหนังสือนะ ขอบคุณครับเย้ ได้ตังค์มาอีกแล้วทุกคนสิบเหรียญเออ อ่าพี่ชายครับผมได้ตังค์มาแล้วหน่อยดูหน่อยสิอ่านี่เลยนะครับ เอ่อยี่สิบแปดเหรียญแต่ว่าไปหาตังค์มาอีกฉันจะเอาเยอะกว่านี้มันยังไม่พอหรอกนะเออเออโอเคเดี๋ยวผมไปขายดอกไม้ที่หน้าบ้านก็ได้ เฮ้ยไปเก็บดอกไม้ขายดีกว่า ดอกไม้ดอกไม้อยู่ไหนนะนี่ไงอุ้ยดอกไม้เพียบเลยนะครับเก็บเก็บเอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรยังไม่ใช่ดอกไม้ชึบชึบเก็บทั้งหมดสิบสองดอกนะครับนี่ในป่าเพียบเลยนี่โอเคเดี๋ยวเราเอาไปขายต่อเลยนะฮะร้านรับซื้อดอกไม้อยู่ตรงไหนนะ หลังคาสีชมพูโอเคเจอละ ชึบนี้ได้มาอีกสิบเหรียญนะครับอ่าฮ่าฮ่าโอเคพอหรือยังเอ่ยสิบเหรียญ เออเออพี่ชายครับผมไปขายดอกไม้มาแล้วแต่ว่าแล้วเช็คเงินให้ผมหน่อยว่าตอนนี้ผมได้กี่บาทแล้วไหนดูหน่อยอ่ะนี่เลยสามสิบแปดเหรียญ <laughs> ไปไปหาเยอะกว่านี้ยังไม่พอหรอกนะเจ้าหนูเอองั้น เราก็จะต้องไปตัดไม้ขายแล้วแหละยังไม่พออีกหรอเนี่ยเออสามสิบแปดเหรียญแล้วนะยังไม่พออีกหรอโอเคไปตัดไม้ขายก็ได้เออว่าแต่อันดับแรกเราต้องไปหยิบขวานก่อนนะครับอะจึ๊บนี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปตัดไม้ขายอะจึ๊บนี่อ่าเดี๋ยวลองเก็บไปขายหน่อยสิขายได้เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งอัน เอาไม้มาขายครับโอเค โอ้ยขายได้ขายได้อยู่ฮะทุกคนมันต้องการทั้งหมดห้าอันนะครับไม้โอเคนี่ฟันไปหนึ่ง นี่ไงสองสามแล้วก็อันที่สี่โอเค แล้วก็หยิบไปขายเลยแฮ่ได้มาแล้วเออผมเอาไม้มาขายครับโอเค เอาไปอีกเลยเย้ได้มาอีกแล้วนะครับโอเค น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยเอาไปให้พี่ชายดีกว่าตังค์ที่เราได้มา อ่า เออพี่ชายครับเช็คให้หน่อยว่าตอนนี้ผมมีกี่บาทแล้วโอเค ตอนนี้นะเงินของนายนั่นเหรอมีอยู่สามสิบแปดบาทโอ้โหถ้านายต้องการที่ให้ฉันช่วยแล้วก็นายต้องไปหาตังค์มาให้ได้เยอะกว่านี้เออ เออ นายต้องไปปล้นผู้คนนะฉันแนะนำว่าให้ไปปล้นคนเท่านั้นเออ พี่ชายแนะนำให้เราไปปล้นคนโอ้โหแล้วเราก็จะต้องทำตามด้วยนะครับโอเคไปปล้นผู้คนนะครับอยู่ไหนนะเออนี่ไงนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วสองคน หยุดนี่คือการปล้นเออช่วยด้วยมีเด็กมาปล้นฉันช่วยด้วยเออนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว หยุดนี่คือการปล้นอ้าช่วยฉันด้วยมีเด็กมาปล้นช่วยฉันด้วยเออโอ้ยทุกคนเราต้องมาปล้นคนนะครับเนี่ย นี่มันอาชีพอะไรครับเนี่ยอ่าเพื่อเพื่อตังค์เพื่อตังค์จิ๊บได้มีคนมาปล้นอีกแล้วอ่า อีกสามคนนะครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหยุดนี่คือการปล้นไม่ถ้าเจอเด็กอ้าไปไหนครับไปไหนเออฉันจะไปแจ้งตำรวจมาจับแกไอ้เจ้าหนูเออหยุดนี่คือการปล้นไม่ช่วยด้วยฉันโดนปล้นอีกแล้วเอ๊ะเราได้ครบแล้วเออโอ้โหไปปล้นคนมาจนได้ตังค์ครบแล้วนะครับมาให้พี่ชายหน่อย อ่ะพี่ชายเช็คตังค์ให้หน่อยตอนนี้เท่าไหร่ละโอเค ตอนนี้ตังค์ของนายมีอยู่หกสิบเหรียญถ้านายรู้ว่าฉันซื้อเกมให้นายแล้วก็ฉันถูกด่าแน่ๆเลยนะถ้านายไม่อยากให้โดนด่านายต้องไปหาตังค์ให้ได้เยอะกว่านี้นะเดี๋ยวฉันจะไม่บอกแม่เออ นายน่ะต้องไปหาตังค์ให้เยอะกว่านี้ แล้วจะต้องไปหายังไงล่ะเงินเนี่ย ฉันแนะนำว่านายจะต้องเอารถแม่ไปขาย เอารถแม่ไปขาย โอ้ my god โอเคเออพี่ชายบอกให้เราเอารถแม่ไปขายนะครับมา เดี๋ยวเราแอบเอาไปขายดีกว่า เอ๊ะไหนว่าอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะทางออกอันนี้ไง แม่ครับผมออกไปเล่นข้างนอกกันนะครับ ได้เลยจ้า ระวังตัวด้วยล่ะ โอเคนี่ไงรถแม่อยู่นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวร้านรับซื้อรถอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อะจึ๊บอ่าว่าไงเจ้าหนูนายต้องการที่จะขายรถใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วครับ ผมจะเอารถมาขาย เออ แล้วรถน่ะมันรุ่นอะไร รถผมคิดว่าน่าจะเป็นแลมโบกินี่นะ อืมแลมโบกินี่หรอนะตอนนี้นะแลมโบกินี่มันราคาแย่มากๆเลยอะแค่สองร้อยเท่านั้นแหละ โอเคสองร้อยก็ได้ แต่ว่ามันเป็นรุ่นใหม่นะครับนี่อยากได้แค่สองเองหรอ ใช่แล้วได้แค่สองร้อยแหละ งั้นฉันจะย้ายรถของนายเลยนะเนี่ย โอเคครับย้ายไปเลย โอ้โหทุกคนย้ายไปแล้วแลมโบกินี่ของแม่เราแอบขาย โอ้ได้ตังค์มาแล้ว โอ้โหแอบเอาไปขายด้วยนะเนี่ย มา เอออยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เออพี่ชายครับผมนี่ได้มาแล้วไหนเช็คตังค์ให้หน่อยซิว่ากี่บาทแล้วตอนนี้ ตอนนี้ตังค์ของนายแล้วก็มีอยู่สองร้อยหกสิบเหรียญว้าว เยอะมากๆเลยนะเนี่ย เออ แล้วสามารถซื้อเกมได้หรือยังอ่ะ ซื้อให้ผมได้ยังเอ่ย ยังยังยังฉันต้องการเยอะกว่านี้ โอ้โหต้องการเยอะกว่านี้ เออแสดงงั้น เราจะต้องไปขอพระเจ้าให้เติมเงินในสระน้ำให้เต็ม เฮ้ย ไปขอพระเจ้าดีกว่า โอ้โหยังไม่พอหรอเนี่ยโอเค เดี๋ยวผมจะมาขอพระเจ้าก่อนนะครับ ต้องอธิษฐาน มา อธิษฐานหน่อยแล้วกันพระเจ้า พระเจ้าช่วยผมด้วย ผมต้องการเงินพระเจ้าอยู่ไหม โอ้โหมาแล้วก็เกยข้ามาเร็วว่าแต่มีอะไรแล้ว เออผมอยากจะ อยากจะได้เงินนะครับ ช่วยเติมเงินให้เต็มสระน้ำหน่อยได้ไหม อะไรนะ ช่วยเติมเงินให้เต็มสระน้ำหน่อยได้ไหม อ่าอ่าโอเคได้เลย โอ้มรกกุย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 เพียง ว้าว มาจริงๆด้วยโอ้โหอ้าวไปแล้ว ไปก่อนแล้วนะ ทุกคนได้ตังค์มาจริงๆด้วย โอ้ my god เงินเต็มสระน้ำเลย เรารวยแล้ว น่าจะสามารถซื้อได้นะครับทุกคนอ่าซื้อเกมได้หรือยังนะ ซื้อเกมได้ยังพี่ชายครับอ่าตอนนี้ผมมีตังค์เยอะเลยนี่เป็นไงล่ะเยอะไหม หนึ่งพันหกสิบเหรียญว้าว เงินเยอะมากๆเลยอ่ะแต่ว่าฉันอยากจะได้เยอะกว่านี้แนะนำว่าให้นายต้องไปปล้นร้านค้านะ เออโอเค ก็เป็นความคิดที่ดีนะ โอ้โหให้เราไปปล้นร้านค้าครับทุกคน โอ้โหยังไม่พออีกหรอเนี่ยเออนี่มันก็มากแล้วก็ยังไม่พออีกโอเค ไปปล้นร้านค้าก็ได้นี่ไง ร้านค้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราไปปล้นกันดีกว่า ยศนี่คือการปล้นมีอะไรส่งมาให้หมด เออขอโทษแล้วกันนะหนูเผอิญว่าฉันเพิ่งเปิดร้านที่นี่ฉันยังไม่มีตังค์เลยอ่ะเพิ่งเปิดวันแรกด้วยอ๋อเหรอครับจริงๆแล้วผมอยากจะได้ตังค์ไปซื้อเกม จี ที เอ หก แค่นั้นเองครับงั้นฉันจะแนะนำนะว่าให้นายเนี่ยเอาไม้เบสบอลไปตีที่ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ด้านหน้าเนี่ยเออโอ้จริงๆเหรอโอเคขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยอ่าพนักงานเพิ่งเปิดร้านใหม่ไม่มีตังค์นะครับเขาแนะนำให้เราไปปล้นตู้ เอ ที เอ็ม นี่เลยอ่ะฟาดหน่อยแล้วกันนี่แน่เอ้ยตังออกมาจริงด้วยโอ้โห my god เก็บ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 อ่ะนี่แน่ฟาดฟาดเก็บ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 นี่นี่ออกมาตังนี่เก็บเก็บเก็บนี่ฟาดฟาดฟาดนี่เออพอยังนี่แน่เก็บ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 เย้ ได้ตังมาเยอะเลยเราไปปล้นตู้ เอ ที เอ็ม มานะครับโอ้ยได้ตังมาแล้วเอ้ยเอ้ยโทษทีนะครับเอ้ยไอ้หนูนี่น่าคุณคุณวะเนี่ยใช่คนที่ปล้นช้อนปะไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ผมคือเด็กน้อย มาแล้วมาแล้วได้ตังค์มาแล้วเออพี่ชายครับไหนลองเช็คกันหน่อยซิว่าผมได้ตังค์กี่บาทแล้วตอนนี้โอเคตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทว้าวเยอะมากๆเลยแต่ว่าฉันอยากจะได้เยอะกว่านี้มันยังไม่พอนะ ยังไม่พออีกหรองั้นผมจะต้องขายบ้านแล้วนะอ่ะแล้วแต่เองเลยจะขายก็ขายเออวิธีนี้เป็นวิธีที่โหดร้ายมากๆเราจะต้องขายบ้านแล้วเราจะอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ยไปขายบ้านก่อนละกันเออ หวัดดีเจ้าหนูนายต้องการที่จะขายบ้านใช่ไหมล่ะใช่แล้วครับ ถ้าฉันเดานะว่าบ้านบ้านหลังนั้นน่าจะอยู่ที่หลังของนายใช่ไหมใช่แล้วครับโอเคงั้นฉันจะให้ไปหนึ่งแสนเหรียญละก่อนนะสำหรับบ้านของนาย เออว้าวเยอะมากๆเลยนะครับจริงๆใช่ไหมเอ่ยใช่แล้วงั้นฉันจะย้ายเลยนะ โอเคครับย้ายไปเลยเฮ้ยบ้านของเราไปแล้วโดนย้ายแล้วทุกคนยังไงเอ่ย ชึบนี่โอ้โหเหลือแต่ที่ดินเปล่าๆแล้วครับเราจะอยู่กันยังไงเนี่ยฝนตกก็เปียกเอ้ย ได้มาอีกหนึ่งแสนเหรียญนะครับโอ้โหบ้านของเราหายแล้วเอ้ย เรารู้แล้วว่าพี่ชายน่าจะหลอกให้เราหาเงินให้แน่เลย เออไหนตังดูหน่อยสิ เออหนึ่งล้านเหรียญโอ้โหเยอะมากๆเลยนะเนี่ยแต่ฉันคิดว่ามันยังไม่พอ นายต้องหาตังค์ให้ได้เยอะกว่านี้เออยังไม่พออีกเหรอ น่าจะเป็นวิธีสุดท้ายแล้วทุกคนที่เราจะต้องหาตังค์นั่นก็คือขายโลกของเราให้กับเอเลี่ยนนะครับแต่วิธีเรียกเอเลี่ยนของเราก็คือเป็นการเราจะต้องตดโอ้โน ถ้าฉันตดแล้วก็ฉันคิดว่าเอเลี่ยนน่าจะได้กลิ่นแล้วก็ บินมาหาฉันแน่เลยมาสื่อสารกับฉันโอเค โอ้โห ตดจริงๆด้วยโอ้ my god โอ้โหเป็นการตดนะครับโอ้โหตดแบบว่าโคตรเหม็นเลย เออยังเอ่ย เออนี่มันอะไรวะเนี่ยทำไมกลิ่นนี่ฉันหอมจังเลย เออสวัสดีครับเอเลี่ยนนี่คือโลกของผมเองครับ เออโอเคว่าไงล่ะ เออผมจะขายโลกนี้ให้กับเอเลี่ยนเลยครับหนึ่งล้านล้านบาท ว้าวชัวร์จริงนะเนี่ย แต่ว่าฉันชอบโลกของนายมากเลยกลิ่นหอมสดชื่นมากเลย จริงเหรอครับงั้นก็ขายให้กับเอเลี่ยนเลยละกัน โอ้ได้ตังค์แล้วทุกคนหนึ่ง trillion นะครับโอ้โหหนึ่งล้านล้านบาทเลยโอ้โหพอหรือยังเอ่ยอ่ะพี่ชายผมได้ตังค์มาแล้วนี่เป็นไง ทั้งหมดหนึ่งล้านล้านบาทโอ้ my god นี่มันอ่าโอเคเดี๋ยวฉันจะซื้อเกมให้นายเลยละกันนะน้องชายสุดที่รักของพี่เออไม่ใช่แกหรอกแกหลอกให้ฉันหาเงินให้ใช่ไหมเนี่ย และแล้วโลกก็ถึงวันจุดจบ โดยที่เอเลี่ยนยึดไป โอ้ my god เรียบร้อยทุกคนเร็วๆนะครับก็จบแล้วนะครับจบด้วยการขายโลกให้กับเอเลี่ยนนะครับแล้วก็ได้เงินมาหนึ่งล้านบาทนะครับทุกคนโอ้โห โอเคทุกคนสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่ชิบะด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย